เยอะหนึ่งสองสาม
ก็มีเยียงทั้งนี้
อันนี้ไปขายได้ใช่ไหม
เยียงทั้งนี้บุตร นี่ใช่ไหม ยก ลืมบอกทาง นะแล้วไปเอาไม้ขอน เนี่ยถ้าซอยกันเนี่ย
เออ
ที่ละสี่แผ่นนี่แหละ ก็สิเร็ว
เอาไปทีละโอ้มันหนักอยู่นะเนี่ย
แล้วเสร็จแล้ว เราถามมาแจกค่าไฟหรือยัง
โอ้ขยันขันแข็งดีมากเลยเอาเข้าไว้ทำอะไรนะเนี่ยขาอะไรอ้อย
อืม
ขาอะไร ขาโต๊ะเหรอ
อ๋อ
อ๋อ ขาโต๊ะ เอาไปไว้ในที่ปลอดภัยนะคะ เพราะว่า เก็บที่สวนไม่ปลอดภัยค่ะ เผื่อมีขโมงขโมยนะคะ ก็เลยต้องขนย้ายไปไว้บ้านค่ะ